ได้นั่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนช่อง ที่เขามาติดตามแนวทางอ้าวผู้ใดตามหาแนวทางปู่แสนคำเพิ่นก็มีแนวทางคือเก่าแหละพี่น้องนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยสะดวกเนาะแม่หน่อยเนาะว่าพ่อบ่สบายเด้อพี่น้อง FC เด้อให้หายไวๆนะคะ อ่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเอ่อหอขึ้นไหมพี่พี่น้องนะแม่หน่อยเพิ่นเฮ็ดมองจุดธูปจุดเทียนขึ้นไหมนี่อยู่กลางอยู่กลางหนองนะคะแปลนทำความสะอาดพร้อม อืมต้อนรับหนาฝนเนาะแม่เนาะจังบ่โอ้ให้มีหมอง อ่าเฮ็ดตามบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะ ปู่แสนคำเด้อพี่น้อง FC เด้อนะคะผู้ใดที่ติดตามแนวทางอยู่อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับปู่แสนคำโอ้แม่หน่อยเพิ่นกระตัวออกมาพี่ให้มีโชคมีหมานให้มีโชค มีลาภน้ำกัน ก็จุดไปแล้วล่ะพี่น้องสำหรับแนวทางวันที่อ่าแนวทางวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเนาะแม่น้อยเพิ่นจุดไปแล้วเลยค่ะเด้อนะคะจะเป็นตัวใดเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่ติดตามอ่าแม่น้อยปู่แสนคำอยู่เดี๋ยวไปเมืองแนวทางน้ำกันนะคะเด้อ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ๋อที่เด็กอ่ะ
เด็กอยู่บักแอปเปิลเด้
เออวันนั้นส่งไปเดี๋ยวอยู่ในกล่อง
เนี่ย
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง FC สำหรับแม่หน่อย
สิรวยนี่มองเห็นเลขเพิ่นเนาะ
ปู่แสนคำ
ศูนย์สามห้า
อืม จุดมาแล้ว จุดไปแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ใส่แล้วแม่อืมเดี๋ยวเอากล่องโอ้เอานางรถแม่
โอ้ยขา เดี๋ยวแม่หาผ้าเสร็จ
จ้ะตามสบายไปทางไหนจะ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 ยิบขึ้นหรอก
ไปเดี๋ยว
อ่ะจุดไปแล้วเด้อพี่น้อง FC ได้อสำหรับแนวทางปู่แสนคำ
จนวันที่เท่าไหร่ที่ลืมเลย
อืม เออ
เก็บเบิ่งวันที่ดู
วันพระวันพระ
เออวันพระเมื่อกี้น่ะ
อืมวันพระนั่นแหละพี่น้อง FC
จ้ะ
เอา
สิไปทุกจุดเลยแม่นบ่ไปครบเลย
โอ้
ไปเรื่อย
ถ้าแม่มันคือเบิ่งมันตรงกับหัวหมูเท่าแต่เห็นแต่เสียงมาหาเฮงว่า หัวหมูก็คักแต่แม่ศูนย์หาสามคือสามหา
ศูนย์สามหาศูนย์สาม
เอามันก็ มันก็ตกเก่าตัว
หัวหมู หัวหมูศูนย์สามหา
เออมันก็ตกเก่าสมอง
อืมของแม่หน่อยเดี๋ยวนะ
ว่า แต่ว่ามันได้เปิดเบิ่งที่บ้านศูนย์สามหาอยู่จุดใด
เออ อีกถูกจุดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อแล้วสิว่าบ่เห็น อ่า แม่หน่อย โอ้ พี่น้องแคปภาพ
ลองอุปกรณ์บ่
นี่คือเลขทูบนะคะ นี่คือเลขทูบนะคะ ปู่แสนคำ
แม่ที่ใส่กับกล้องที่ใส่
อืม
กล้องเนี่ย
อืม
แตก
กล้อง
เพิ่นรอ
อ่ะสวัสดีเลยครับแม่หน่อย
นี่จ้า
อ่า สวัสดีค่ะ โอ้ มาแล้วปู่แสนคำ
มาแล้วจ้า ปูแสนค่ำค่ะพุ่มปูแสนค่ำเด้อค่ะเด้อ
อื ม FC ก็ถามอยู่
เป็นจังไดล่ะพี่น้อง
อืม
ศูนย์สามหา
ค่ะศูนย์สาม
อืม
อ่า
ห้า
แมวนั่งเฝ้าอยู่
เอาอันนั้นของเก่า
อืม
หัวหมู
ค่ะ ของเก่าหัวหมูค่ะ
เนาะที่เอามาโซ่กันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ
เป็นืตัวเลขเนาะมันก็ขึ้นคักเนาะ
ม
ตัวเลขขึ้นคักขึ้นแน่
อ่า
วันนี้ก็ได้อีกคือเก่า
โอ้ ฮะ
อืม
ศูนย์สามห้าเหมือนเดิม
เอา
อืม
ว่าอยู่นี่
จ้ะ ค่ะ มันก็ตรงกันแท้สดี
เอาได้มาจะใส่อีกบาทนี่
ขอน้ำปูแสนค่ำเหรอคะว่าวันพระเมื่อกี้นี่
โอ้
เนี่ย
เอา
จังว่ามันคือคำพอที่ว่า มหาเฮงว่าเอ้า
ครับ
แม่เป็นยังไงหัวหมูศูนย์สามห้าบาทเนาะจุดได้กับศูนย์สามห้าบาทมหาเฮงบอกปุ่นดิ
เอา
ฮั่นน่ะ
เอากะ
ที่ที่มือมหาเฮงไปน้องแสงน่ะ
โอ
เออ
เนี่ย
ม
เมื่อนั้นจุดได้ตัวนี้ล่ะ
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง
อ่า
ได้มาแล้วเด้อเนาะเลขทูบแม่หน่อย พี่น้องเนาะเอาก็ว่ามันแมวเฝ้าหัวหมูผู้เด้อว่าหันนี่ก็ศูนย์สามหานี่ตัวเมือง
อ่า
อืม
เกิ่งเลยเนาะอืม
วันนี้ก็ฟอไว้แล้วมาเอง
อืม
งวดนี้จุดมาแล้วพี่น้องเนาะอ่า จะเป็นจังไดรอเบิ่งว่า
อืมเพิ่นสิมักตัวใด
อ่า ตัวเลข
อืม
สิมักนำกันบ่บาดนี้พี่น้อง
อันนี้คือจุดเนาะแม่เนาะจุดได้
ค่ะจุด
อ่า
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้านี่
อ่า
อืม
โอ้ แต่ว่าสามหานี่เมืองเกิ่งได้เด้นี่
สามห้าเมืองเกิงชัดและศูนย์บ่ชัดค่ะ
เนาะ
อ่าศูนย์บ่ชัด
จ้ะ
มันดับแล้วเนาะ
จังว่าศูนย์สาม
อืม ดับไปแล้วบ่ให้ช่วง
อืมมันออกไปแล้ว
โอ้มันสิมาอีกแม่
มันก็บ่แน่เด้อล่ะ
จังว่าคิดว่าสิมาอีกอยู่เดียวเนี่ย
เนาะแม่เนาะเอาปูเพิ่นให้จังซี่แหละ พี่น้อง
แม่น
คือว่าจุดธูปอันนั้นนั่น
อ่า ปูเพิ่นให้จังซี่แหละ เนาะ
คือว่าจุด จุดแล้วแล้วเลย จุดทีเดียวเลย
อ่า จุดที่เดียวแล้วเลย เนาะรอแตาอ่ารุ่นเลขออกเท่านั้น
โอ้แม่มักอันนั้น
อ
อืืม
ม
มักสามห้า
ฮะ
อืม
มาจุดแล้ว ได้ศูนย์ได้สามได้ห้า
จ้ะ
อืม
อ่า เออพี่น้องเอ้ย
อืม เป็นจังได
เม็ดเดียวพร้อม
โอ้ ตัวเลขเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
ตัวเลขเป็นจังซี่เหรอ
อ่า มีซ้ำนี่
ตามที่จุดหั่นละ
อืม
ศูนย์สามห้าแต่ว่าศูนย์สิบ่ชัดจ้ะ
สิขึ้นสิลงบ่ก็พิจารณาเมืองเอา
ค่ะ
อ่า
ซำนั้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้
เอาเขียนเขียนลองเบิ่งดูพ่อคือบ่สบายพ่อคือป่วยแท้
อ
โอื
ม้
พ่อเพิ่นป่วย
สิหา ค่ะพ่อป่วยดิเดี๋ยวนี้พ่อจันทร์
อ๋อ แม่ก็เลยบ่ได้ออกช่องเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ค่ะ
เออมี
พ่อไม่สบาย
มีคนเพิ่นก็ยากอยู่
อ่า
อืม
คือพ่อเพิ่นสิ
พ่อยังอยู่ห้องไอซียูอยู่
โอ้กะ
เออเพิ่นป่วยเพิ่น
ให้หายไวๆเนาะแม่เนาะเป็นกำลังใจให้กัน
จ้ะ ค่ะ ก็เทื่อเป็นเลขน้ำโชคน้ำหันนะเพื่อ
โอ
ครับผม
ให้ FC ทุกคนให้ไปเที่ยวต่างประเทศน้ำแน่
้ อ
กันได้หันนะ
อืม
ืม
อืม โอ
วันพุธสิมานี่
้
เที่ยวทางประเทศถึงวันไหนเลข
ปฏิหารย์นี้แหละเนาะมาเฮ็ดอันนี้แล้วได้ยินข่าวดีเลย
อ่า เออ
อืม เอามาเฮ็ดอัน อันนี้ก็ได้ได้ตัวเลขความเลยบ่พ่อ
อืม
พอได้ยินข่าวว่าพ่อเราได้สบายจะได้กลับบ้าน
โอ
อื้
พ่อ
ม
นั่น
จะไข้
อื
อืมเขาก็แต่งแม่ก็เพิ่นก็แต่งอ่าตรงสารให้เนาะแม่เนาะ
ม อ่ะ
ค่ะ
เฮ็ดสารให้ปู
ไป
เออแอดมากก็เปลี่ยนไปคือกัน
ไหม
เฮ็ดแนวกลางแดดกลางฝนให้ยามมามันค่อยง่าย
อืม
ครับผม
อืม
ยามฝนตกสิบ่ได้กางร่มกางหยังตัวบัดนี่
อ
โอ้จุด
สิมาคือื
ม
ธูปก็สิปู่ก็สิบ่เปียก
เก่าก็สิ ค่ะ
โอ้เอาคนป่วยก็สิได้หาย
อืม
แต่ว่าอั่นเมื่อคืนเอาไปเสี่ยงเนาะแม่ก็บ่ฝันมันแต่โดนแล้วล่ะเพราะว่ามันอย่างน้ำพอป่วยเนาะ
ไวๆ ค่ะ
อ่า
ฝันว่าได้ไปได้ป่าไปดึกป่านะ
โอ้ อันเชียงตัวนี้บ่แม่
ค่ะเสี่ยงศูนย์สามหาคันเลขสิอยู่ในนี้ก็
อ่า
ให้ฝันดีมีแนวใดเด้อ
อืม
ไปตึกป่านะกับตาจันรถ
เด็ด
โอ้ไปได้ไปตึกป่าทันทีเลย
ได้ตึกป่าค่ะจักสิแปลว่าหยังคือกันตึกป่าก็ได้
อืม ได้ปลาบ่บัดนี้แม่
อืม
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ปลาก็ได้อยู่
ค่ะ
อืมก็สิดีแล้วเนาะ
จักสิแปลว่าหยังคือคือว่ามีแต่เราสิเศร้าหั่นนะแม่คือ
ได้ปลาได้ปลาก็มีโชคมีลาภ
จะเกี่ยวกับพ่อนะ
ค่ะ
อืม
เนาะ
อ่า
โอ
ได้อ้ยู่ได้กินมันก็สิบ่ได้อยู่ว่าแม่
อุดมสมบูรณ์ขึ้น
เนาะ
ค่ะ จังว่านี่ล่ะ
โอ
โอ้
ก็คือ
ฝันว่าได้อยู่ได้กินสิอยู่ดี
้
คือเสียงเลขตัวนี้ล่ะติ
มีแรง
ค่ะ
อืม
โชคที่หมาน
อื
อืม
เสียงศูนย์สามหา
ม อ่า
ว่าได้ไปตึกปลาอยู่
ค่ะแต่ว่าศูนย์สามสามศูนย์แม่ตัดออกแล้ว มันออกแล้วเด้
นี่ ให้มาหาเฮงอีกแล้วบ่
มาให้เจ้าดอกแม่เอ้ย
เอารถมาให้เอาเลยว่าจี
เออ เอ่อคันว่า03นี่ผู้คนบ่บ่มักนี่แต่ว่านี่ก็สิมักอยู่เหี้ยนี่เนาะ
อืม
โอ้มาหาเฮง
พี่น้อง เออแต่ว่าก็ได้เด็กถูกก็ได้อย่าลืมตัดนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตัด
3505
อ่า
อ่า03 มีแค่นี้เองดิ
งวดก่อน จ้ะงวดก่อนมันก็เข้าเนาะ
ครับ
อืม
สามอิหยัง
ศูนย์สามห้าน่ะ
ศูนย์สามหาแม่นบ่
เลขแมวไงเลข
อ่า
เลขอ่อนหัวแมวนะแม่ก็ลืมแล้ว
แมว
เอ่อหัวหมูแหละครับ
อืม
ค่ะ
แมวนางเพราะว่าอยู่นั่นแหละ
หัวหมูโอ้ไม่หัวแมว
หัวแมว
เนาะ
โอ้ยว่าหูโควิดแล้วแม่ก็ได้
เออ อยู่เลขออกแต่ในแต่ตัวเมืองเกิงแต่ว่าเดี๋ยวอีกสองตัวมันบอกอยู่หั่นมันออกเดี๋ยวสองศูนย์
เออ โอ
โอ
ที่เห็นน่ะ
้
้
สองศูนย์ที่อยู่ข้างบน
ยวงเทิง
อยู่
เนาะ
ยวงเทิงที่แม่
ข้างเทิง
ค่ะ
แต่ว่าสองศูนย์เอ่อศูนย์สองศูนย์สองอยู่ข้างเทิง
ค่ะลองแคปภาพ
อ่า
อยู่ข้างใต้
ให้
หา
FC เบิ่งเลยเด้อ
เอ่อศูนย์สามห้า
หาบ่เห็นเออ มัน
ของแม่ก็
เนาะ
อยู่ในไลน์อืม
หาบ่เห็นเดี๋ยวนี้
อ่า รูปที่เพิ่นเอาให้เบิ่งมื้อน่ะว่าพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือเลขถูกงวด
อ่า อันนี้คือแนวทางวันที่หนึ่งมิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับ
แต่มันตรงกัน
ตรงกันค่ะ
อ่าตรงกัน
กับงวดที่แล้ว
อืม
มันไม่ค่อยตรงจังว่าจังว่าเขาก็คิดพ่อได้เห็นหน้ามาหาเองเขาก็คิดพ่อ
หรือว่ามันวนเวียนอยู่นี่แม่
ค่ะ
โอ
เฮาเรียกนี่
เห็นแต่
อ้าว้ จังซั่นล่ะแม่
คือแม่ก็ได้เอาไปเสี่ยงไว้แล้ว
อืม
จ้า
เออเบิ่งแล้วว่าก็ว่าฝันดีขนาดพี่น้องเอ้ย
อ่า
อืม
เนาะก็ มักกะจัดแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
คัดกะพันน่ะทางช่องให้เป็นแนวทางได้อเพียงเด้อเพราะว่าทางช่องก็เดินทางมาเป็นประจำนั่นแหละสำหรับ
ค่ะ อืม อ่า
มาจุดถูปปูแสนคำ
อืม เพราะว่าช่วงนี้แม่อาจจะยากแน่
ยากแน่
เอาเป็นกำลังใจให้
อาจจะเอ่อเพราะว่าก็ยากพูด
อุ่นอยู่ทางหลังก็มีกันหุ่นย่างอยู่หุ่นกินยา
อ่าทางหลัง งาน งานเลี้ยงกันนี่
งานเลี้ยงกะหลาย
เอ่อพ่อเพิ่นก็
อืม
พ่อเพิ่นก็บ่สบาย
ค่ะ
เนาะก็เอาใจซอยกันนะพี่น้องเด้อผ
เออู้เอา
ใดที่ติดตามแนวทางไม่หน่อยครับ
ค่ะ
ผม
อ่าก็ลืมไปหาไว้ศูนย์สามห้าปูแสนคำ
เนาะ อ่า อ่า
เป่าไปยิบไปจับเดี๋ยวสิว่าดังอีก
ก็มี ก็ลืมตัดไว้
อ่ะศูนย์สามสามศูนย์มาหาเฮงเพิ่นดอกเพิ่นมา
เนาะ อ่าเอาอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
เนาะศูนย์สามสามศูนย์นั่นแหละพี่น้องศูนย์หาพร้อมอย่าลืมเด้อ
โอ
ศูนย์หาสามหา
้ อืม
เนาะศูนย์สามใครว่าออกไปแล้วก็บ่เอา
อืม
เอามาแห้งเอาผู้เดียว
อืม
เนาะสำหรับตัวนี้เลยพี่น้องเด้อเอาพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางแม่หน่อยปู่แสนคำครับผม
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกันเนาะใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง
ค่ะ
คนละหนึ่งไหลหนึ่งแช่เป็นกำลังแรงใจกับทางช่องพี่น้องเนาะที่ได้หาแนวทางเด็ดๆฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะในงวดประจำวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เนาะคัดตรงใจกระจัดด้วยพี่น้อง
อืม ค่ะ อืมศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่แหละ
เนาะ อ่าเด้อ ต่อกันสิ
เน้นๆก็มีให้อยู่สามหาเม็ดเดียว
อ่า อ่า ตีกรอบตี
ตีกรอบไว้อันเดียว
อ่า คือส่วนตัวของแม่หน่อยเพิ่น
แมน
เนาะเพิ่นมักตัวนี้แหละ
เอา
อ่านอกเหนือจากนี้จะพิจารณาเอา
ค่ะ
อืมทักษะแล้วพี่น้องขอให้มีสุขมีหมานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ